สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ จ้ามื้อนี้พบกับเนี่ยแล้วก็น้องเพนเน่นะคะ แล้วก็ไอชาอีกเช่นเคยค่ะทุกคนอ่ะน้องเพนเน่สวัสดีค่ะไหนแล้วลูก
เดี๋ยว นี่ถุง ทุจ้าลูกทุจ้า
สวัสดีค่ะไหนแล้วโอ้วันนี้หนูได้กินอะไรนี่
ทุจ้าก่อนเลย
เต็มปากเลยเออได้กินขนมเล
เล ขนม อ่าทุจ้ามันก็ทุจ้านะ
อืมได้กินขน
ทุจ้าไหมทุจ้า
ม ทุจ้าแล้วลูกทุจ้า สวัสดีค่ะแล้ว
ไหนทุจ้าไหม
สวัสดีค่ะ มาทักทายคือเก่าคือเดิมเนาะค่ะทุกคน อืมอยู่รถอยู่
ต้องเก็บที่ยัง
<laughs> รถเก็บอันขี้ยางนะคะทุกคนนี่รถอยู่นี่พ่อเพิ่นเอามาให้นั่งเพิ่นดื้อหลายค่ะ เออบ่อยู่บ่เซาปล่อยลงแล้วเพิ่นก็ย่างไปหยิบนั่นหยิบนี่ใส่ปากค่ะทุกคนขี้ดินขี้ดอนเศษ
อืม
อันนั้นอันนี้นะคะเออเพิ่งนอนตื่นค่ะทุกคนนอนตื่นแล้วก็เอานมให้เพิ่นกินเพิ่นบ่กินแม่นบ่อืมหนูกินอะไรลูกหนูกินหมากกะทันบ่
ตัดเลยตัดเลย
อืมองุ่นในตู้เย็นก็มีโอ๊ยปวดหัวไหมคะทุกคนปวดไอ้หัวข้างหลังมันเต้นตึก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 อยู่พี่ลาเต้
อร่อยไหม
หืม
พ่อกัดให้ไหมพ่อกัดให้
เฮ้ยโมมเลย
นี่อะไรมันมีแต่เนื้อมัน
แซ่บบ่ลูกอีหลามักส้มๆ
เมื่อวานกินมะขามกับมะนาว
อืม
มะนาวเขาดูดกินน้ำมันเลยไปไปพ่อ
<laughs>
อย่างอื่นนะติดคอ
ตอนนี้น้ำเมฆก็นั่งฟิงแดดอยู่ค่ะทุกคน อากาศเป็นหนาวๆนั่งฟิงแดด ตอนนี้ก็ประมาณจะสิบเอ็ดโมงเลยเนาะ
น่าจะ
สิบเอ็ดโมงนิดๆค่ะทุกคน
วาย ทิ้งทำไมลูกอ่ะพ่อกัดให้เลย
อากาศก็ยังหนาว ลมพัดวีวีอร่อยไหมอืม
พอได้กินก็ไม่คายทิ้ง
ยำกินได้ต่อเพื่อนนี่เบิ่งผลนั้นน้ำส่งเพิ่นมีแต่ขนมเหียใส่เต็มอยู่
แค่เกม
ได้กินลาบง่ายบ่ล่ะ
มันไม่มีมือ
ยังบ่มีมื้อ หมายความว่าจั่งใดล่ะ
ยังคุยไม่ลงตัว
อืม อร่อยไหมลูก โอเคเนาะค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะลำไยก็นำมาฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะลำไยขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมติดตามเป็นกำลังใจให้กับลำไยและก็น้องเพนเน่นะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเอาน้องเพนเน่บ๊ายบายหน่อยนะลูกบ๊ายบายเอ
ทุกจ้าเลย
อ ทุจ้าหน่อยทุจ้ายังไงทุจ้า
ทูแล้ว
ทุจ้าเร็ว ทุจ้ายังไง อืม